วัดเอ๋ยวัดโพ มีตาลตโนดเจ็ดต้น พี่รู้ไหม ฉันออกไปรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
อีนาค ยื่นภาษีหรือยัง
โอ๊ย ลืมยื่นแบบ
อุ้ย เดี๋ยวนี้เขายื่นทางเน็ตได้แล้วนะคะแม่นาค
สรรพากรคือหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดเก็บภาษีคือเงินที่รัฐจัดเก็บเพื่อใช้ในการบริหารประเทศ มีช่องทางยื่นภาษีทางอินเทอร์เน็ต